สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนมาเช็ค อากาศโดยรวมกันค่ะ 10 วันล่วงหน้านะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 ถึง 16 ตุลาคม 2564 พร้อมกับอัปเดตเส้นทางของพายุนะคะ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ จากโมเดล ECMWF นะคะ วันนี้นะคะทางกรมอุตุได้แจ้งว่า ร่องมรสุมวิเคราะห์ไม่ได้ค่ะ มีเพียงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ เท่านั้นนะคะที่ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมค่ะ ส่วนพายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ยังไม่พัฒนาเป็นโซนร้อนค่ะ จึงยังไม่มีชื่อในตอนนี้นะคะ แต่ยังคงต้องติดตามค่ะ ระยะนี้ฝนที่เกิดขึ้นมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ ที่จะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือภาคใต้ฝั่งอันดามัน และภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมนะคะ ระยะนี้สัปดาห์นี้นะคะ อากาศมีความแปรปรวนค่ะ โดยเฉพาะทิศทางลมค่ะ ทางภาคเหนือ อีสานตอนบน มีลมเหนือ ตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มพัดปกคลุมค่ะ จากอิทธิพลของความกดอากาศสูงที่แผ่ซึมลงมาปกคลุมนะคะ เป็นสัญญาณการเริ่มเปลี่ยนฤดูค่ะ ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เรามาอัปเดตเส้นทางของพายุกันนะคะ พายุดีเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางค่ะ มีความเร็วลมนะคะ สูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และเคลื่อนที่ทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือมีแนวโน้มทวีกำลังแรงค่ะ คาดว่าจะพัฒนาขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไป โดยจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำนะคะ วันที่ 8-9 ตุลาคมค่ะ ขึ้นฝั่งและสลายตัวประเทศเวียดนามตอนบน ในวันที่ 10-11 ตุลาคมค่ะ และอิทธิพลจากการสลายตัวของพายุลูกนี้นะคะ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงตลอดช่วงนะคะ ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณภาคตะวันออกภาคใต้ จึงขอให้ทุกคนติดตามสภาวะอากาศในระยะนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนเรื่อยๆนะคะ เราจะพบกันบ่อยขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย